สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ เช้านี้เราเจอกันแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีนะ พอดีแม่บ้านมาส่งลูกที่มหาวิทยาลัยเนาะ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยมีงานนะคะ ลูกสาวก็เลยต้องมาแต่เช้านะคะ แม่บ้านก็เลยถือโอกาส มา ตลาด ศาลายานะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เช้านี้ก็อากาศก็ยังไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ ก็ครึ้มๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตลาดว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ วันนี้วันเสาร์นะคะ จะมีตลาดนัด ข้างริมทางรถไฟนะ เหมือนที่คลิปเก่าๆที่แม่บ้านได้ทำไว้เนาะ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ตลาดนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีสินค้าหลากหลายอะไรบ้างนะคะ รถเยอะเลยค่ะ รถเต็มเลยนะคะ รถเยอะมาก เดี๋ยวเราไปตักบาตรกันก่อนค่ะ บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินไปซื้อเอ่อ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะเนาะ พ่อค้าแม่ขายก็มากันเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ อ๋ออยู่ตรงโน้นค่ะน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกะ ปลาท่องโกะที่นี่จะอร่อยนะคะ ตัวละสามบาทค่ะเพื่อน เยอะเลย เดินไปดูตลาดด้านหลังกันค่ะเพื่อนๆ ตลาดริมทางรถไฟเนาะ โอ้เฉอะแฉะเลย <laughs> ซอกแซกซอแซะจอแจหน่อยนะคะเพื่อนๆนะ มะม่วงออกแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่บ้านชอบพาไปดูปลาค่ะ อันนี้ก็เป็น พื้นเมืองเนาะ อันนี้ก็เป็นผักพื้นเมืองนะคะ ปกติจะมีปลาแซลมอนอะไรด้วยนะเพื่อนๆ ปลาสดๆค่ะ มีกุ้งแม่น้ำด้วยอะ โอ้ มีค่ะวันนี้ปลาแซลมอนมีนะ เยอะเลยค่ะ
วันนี้วันนี้
มีน้ำตาลสดด้วยเพื่อน อะโวคาโดโลละร้อยยี่สิบนะเพื่อนๆ วันนี้ตลาดจะสั้นกว่าแต่ก่อนนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนตลาดจะยาวนะ แต่ผักสดดีค่ะ มาเดินเช้าๆก็ดีนะคะเพื่อนๆ คนยังไม่เยอะเนาะ ไม่มีมะขามป้อมเลยค่ะ มะนาวช่วงนี้ก็จะแพงหน่อยเนาะ แต่เขาก็จะมีขายนะคะ ผักสดดีค่ะเพื่อนๆ ขนม ซื้อไก่ค่ะเพื่อนๆ ได้แคบหมูได้เอ่อ ไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อ ชานมเจ้านี้เนาะ เอาชาเย็นถุงนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขาย ข้าวนะคะ ที่เราซื้อประจำเนาะ เปี๊ยะลาวาด้วยค่ะเพื่อนๆ และอันนี้ก็เป็นพวกต้มเครื่องในหมูเนาะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ ยำแหนมก็มาแต่เช้าเลย ของกินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปเอาชุดต้มยำซะหน่อยนะคะ วันนี้ว่าจะทำต้มยำเนาะ ไม่ไม่เอาดีกว่าค่ะ วันนี้ วันนี้ทำดูชุดต้มยำไปสักชุดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ วันนี้ว่าจะทำต้มยำเนาะ ต้มยำดีกว่า ชามละสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ได้ครบแล้วนะคะเพื่อนๆของวันนี้เนาะ ที่บ้านมีกับข้าวเยอะนะ ก็เลยคิดว่า พอแล้วค่ะ เสียงดังมากๆเลยใน ในนี้เนาะ ร้านอาหารร้านนี้ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวยังไม่มา ไปค่ะ เรากลับบ้านแล้วค่ะ ดอกไม้สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ
เดินหน้าตามเลยครับเดินหน้าตามกันมาก่อน นะครับสองช่องนะครับสองช่อง ขวามือ
เดี๋ยวแม่บ้านจะแวะให้ดูดอกไม้นะคะ ที่สำนักงานเขตหนองแขมเขาปลูกเนาะ เขาก็จะปลูกไว้เกือบทุกปีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้วันเสาร์จอดรถได้ไหมเนาะ เพราะว่า อืม จริงๆมันห้ามจอดรถอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้นะคะเพื่อนๆ ถ้าจอดรถได้เดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูดอกไม้เนาะ ก็ที่เห็นก็จะเป็นดอกทานตะวันกับพวกดาวกระจายหรือคอสมอสนะ น่าจะใช่ตระกูลเดียวกันนะเพื่อนๆนะ เออแต่เห็นมีรถจอดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจอดตามมั้งเนาะ แต่จริงๆมัน <laughs> มันห้ามจอดอันเนี้ย มันถึง หกโมงถึงเก้าโมงค่ะ ห้ามจอด นี่ดอกไม้สวนดอกไม้ที่อยู่ตรงนี้ สวยดี เดี๋ยวเดินเข้าไปถ่ายรูปให้ดูนะคะ เพื่อนๆสวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมา ถ่ายรูปอีกเนาะเนี่ย ดอกเอ่อ แมลงเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ พวกผึ้งเนาะ ก็จะมีดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร สวยดีค่ะเพื่อนๆ แมงปอเยอะเลย ก็จะเป็นทานตะวันนะคะ กำลังสวยนะคะเพื่อนๆนะ กำลังสวยเลย เป็นดอกพุทธรักษานะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพับ ให้นั่งชิงช้าถ่ายรูปเนาะ ตรงนี้ก็เป็นดาวกระจายนะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จอดรถริมถนนนะคะเพื่อนๆ ริมถนนจอดรถได้นะ